ตอนนี้เส้นพลาสติกก็กำลังจะหมดจากม้วนแรกนะครับ ดึงออกจากม้วนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ พอหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะดึงต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนไปที่เซ็นเซอร์ตรวจจับเส้นที่หัวปริ้นนะครับ พอเขาตรวจจับว่าเส้นหมดที่หัวปริ้นแล้วเนี่ยนะครับ ใช้จนหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ เขาก็จะหยุดนะครับ จากนั้นก็จะทำการเปลี่ยนม้วนเส้นนะครับ เป็นเส้นม้วนสำรองนี่นะครับ เปลี่ยนเป็นม้วนเส้นสำรอง พอเปลี่ยนเป็นม้วนเส้นสำรองเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะฉีดเส้นทิ้งนะครับ แล้วก็เริ่มทำการพิมพ์ต่อนะครับ สะดวกนะครับ ต่อไปเราไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ ว่าเส้นเราจะหมดม้วนนะครับ สวัสดีครับ ผมสันจากช่อง DIY of Things นะครับ วันนี้ก็เอาฟีเจอร์ดีๆนะครับ ในเครื่อง Bambulab มาให้ชมกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับ ที่มีเครื่อง Bambulab แล้วก็มีระบบเปลี่ยนเส้น AMS มาด้วยนะครับ รู้ไหมว่าข้างในอ่ะมันมีฟีเจอร์ในการ Backup Filament มาด้วยนะครับ การ Backup Filament เนี่ยหมายความว่าเราใส่ม้วนเส้นพลาสติกไว้ 2 ม้วนประเภทเดียวกันสีเดียวกัน แล้วม้วนหนึ่งหมดนะครับ เขาจะดึงอีกม้วนหนึ่งไปใช้งานทันทีนะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องมากังวลแล้วว่างานที่เราจะปริ้นเนี่ยเส้นที่เราเหลือก้นม้วนแล้วเนี่ยมันจะพอหรือเปล่านะครับ ต่อไปนี้เจ้าตัว Bambulab AMS จะจัดการให้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลย โอเคครับ เริ่มต้นเราต้องมาตั้งค่า filament นะครับ filament ที่จะ backup เนี่ยมันจะต้องเป็น filament ประเภทเดียวกันสีเดียวกันนะครับ เขาถึงจะ backup กันได้นะครับเราก็มาตั้งนะครับ อย่างในตัวอย่างเนี้ยผมตั้งสล็อต2กับสล็อต4นะครับ เป็นสีเดียวกัน จากนั้นเดี๋ยวเรามาลอง คลิกเครื่องหมายนะครับ หกเหลี่ยมตรงนี้จะเป็นการตั้ง ให้มันทำการ backup ปกติมันจะไม่เช็คอยู่นะครับ AMS Filament Backup เนี่ยมันจะไม่ถูกเช็คไว้นะครับ เราต้องมาเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ ติ๊กถูกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะทำงาน backup ให้นะครับ ตรงนี้นะ เมื่อเส้นหนึ่งหมดนะครับ มันจะไปใช้เส้นอีกอันนึงนะครับ ตอนนี้ฟีเจอร์ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาเรามาดูที่ตัว งานของเรานะครับ งานก็จะเป็นกล่องนะครับ อันนี้เป็นตัวกล่อง เราก็ตั้ง filament เนี่ยให้มันเป็น filament ตัวที่ 2 หรือ 4 นะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งไว้เป็นตัวที่ 4 เพราะว่าตัวที่ 4 เนี่ยเส้นกำลังจะหมดนะครับ แล้วก็สั่งปริ้นนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาที่ตัว AMS ของเรานะครับ ที่เครื่องปริ้นของเรา ตอนนี้ก็กำลังโหลดเส้นเข้าไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าตัว filament ที่เราโหลดเนี่ยก็ใกล้จะหมดม้วนแล้วนะครับ ยังไงปริ้นงานนี้ไม่จบแน่นอนนะครับ มันจะต้องต่อไปที่อีกม้วนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการต่อม้วนนะครับเป็นยังไง ตอนนี้เส้น filament ก็ดึงออกจนหมดแล้วนะครับ หมดม้วนแล้ว แล้วก็กำลังจะดึงเข้าไปใน AMS นะครับ ซึ่งเนี่ยนะครับพอดึงเข้าไป AMS จนสุดแล้วนะครับ ตัวที่เป็นตัวกดเส้นนะครับของ AMS ก็ปลดล็อกแล้ว เรียกว่าปลดล็อกแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวดึงลงไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ยจากไฟสีขาวนะครับ มันก็จะเป็นไฟสีแดงเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือผ่านลงไปด้านล่างแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังจะ ใช้เส้นเนี้ยไปต่อเนื่องนะครับ จะดึงไปจนหมดนะครับ จนกว่าจะไปถึงตัว เช็คเส้นที่หัวปริ้นนะครับ เขาถึงจะเริ่มทำการ สลับม้วนเส้นพลาสติก จะเห็นว่าตอนนี้เส้นพลาสติกสีส้มนะครับ ก็ใกล้จะถึงหัวพิมพ์ มากแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่อีกนิดนึงนะครับเหลืออีกนิดนึง ก็จะเข้าสู่หัวพิมพ์แล้ว โอเคครับ ตอนนี้เส้นพลาสติกก็เหลืออยู่แค่นิดเดียวนะครับ ก็จะเข้าไปที่หัวพิมพ์นะครับ หรือว่าตัว ชุด extruder นะครับ ซึ่งในนั้นอาจจะมีตัวเซนเซอร์ filament run out อยู่ก็คือเซนเซอร์ตรวจจับเส้นพลาสติกหมดนะครับ ซึ่งพอเขาตรวจจับได้ว่าเส้นพลาสติกหมดนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการหยุดปริ้นนะครับ แล้วก็เตรียมเข้าสู่การสลับตัวม้วนเส้น นี่นะครับ ตอนนี้เขาตรวจเจอแล้ว นะครับ ว่าเส้นพลาสติกหมดแล้วนะครับ เขาก็ทำอุณหภูมิไปที่ 240 เพื่อเตรียมที่จะสลับม้วนเส้นใหม่ลงมานะครับ นี่นะครับ เตรียมละ เดี๋ยวดูนะครับ ม้วนที่2เนี่ยจะถูกดูดลงไป นะครับ รอดูนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เคลียร์หัวแล้วนะครับ เคลียร์หัว เสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะดูดเส้นลงไป นะครับ ดูดพรืดลงไปเลยนะครับ อย่างรวดเร็ว นี่นะครับ มันทำงานให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ สะดวกสบายมาก นะครับดูดลงไปแบบนี้ นะครับ เรียบร้อยเสร็จนะ จากนั้นเขาก็จะฉีดเส้นพลาสติกที่ค้างอยู่ในหัวทิ้งนะครับ ตัวเส้นเก่าจะถูกฉีดทิ้งออกไปเลยนะครับ พอฉีดทิ้ง ได้ที่เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะเช็ดหัว แล้วก็กลับมาเริ่มพิมพ์ใหม่ เห็นไหมครับ แบบนี้สะดวกสบายนะครับ ต่อไปเราไม่ต้องกังวลแล้วว่าเส้นพลาสติกเราจะหมดนะครับ เราจะหมดเราก็ทำการ backup แบบนี้ได้ นะครับ เราไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องมาคอยพะว้าพะวงว่างานจะสำเร็จไหม เส้นพลาสติกจะหมดหรือเปล่านะครับ ถ้าเรามี Bambulab แล้วก็มีตัวระบบเปลี่ยนเส้น AMS นะครับ ก็สามารถทำ backup แบบนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆ แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่ เครื่องรุ่นอื่นๆนะครับ ในตลาดไม่มีนะครับ ในตอนนี้ไม่มีนะครับ เป็นไงครับสำหรับฟีเจอร์ที่เอามาแนะนำวันนี้ถือว่า เจ๋งไหมใช้ได้ไหมถูกใจหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ชมนะครับ ถ้าใครมีเครื่องอยู่นะครับ ก็จะได้รู้ว่าเครื่องมันทำแบบนี้ได้ หรือถ้าใครกำลังจะตัดสินใจซื้อ จะได้รู้ว่านี่เป็นฟีเจอร์ที่มีเฉพาะ Bambulab P1S Bambulab ที่มี AMS นะครับ ระบบเปลี่ยนเส้น โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ